สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Before the Match ครับ ประจำวันศุกร์ที่ 12 กันยายน 2568 นะครับ วันนี้เราก็มาพูดคุยก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนะก็กลับกันมาอีกครั้งครับสำหรับพรีเมียร์ลีกในนัดที่ 4 แล้วนะครับผมนะก็หลังจากช่วงเวลาต้นเดือนของกันยายนเนี่ยเราจบทั้งตลาดนักเตะใช่ไหมแล้วก็ มีเบรกทีมชาติเข้ามานะครับผมก็เลยอาจจะห่างหายกันไปสักพักหนึ่งนะครับผมนะก็ ถ้าเท่ามีเวลาก็จะมาทำ before กับ after the match อยู่แล้วแต่ว่าคลิปอื่นๆเนี่ยต้องขอดูอีกนิดนึงแล้วกันเพราะว่าอาจจะ ค่อนข้างที่จะเวลาอาจจะจำกัดนิดนึงนะแต่ว่าถ้ามาทำได้ก็จะทำนะสำหรับ Academy of Blue นะครับผมถ้า ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันถ้าทำออกมานะครับผมนะเดี๋ยว ตอนนี้เดี๋ยวโปรแกรมมันถี่ใช่ไหมนะผมเพราะว่าเดี๋ยวมีแชมเปี้ยนส์ลีกกลางสัปดาห์แล้วนะครับผมก็ ค่อยไปว่ากันนะครับผม3เกมนี้ผมมองว่า เป็นเกมเยือนทั้งหมดนะครับมันก็เป็นบททดสอบของมาเรสกาจริงๆนะครับผมทีนี้คือแบบเอาเป็นว่าผมอาจจะ ยังไม่ถึงกระทั่งว่ามองเขาแบบ เลวร้ายหรืออะไรแบบนี้นะเพราะว่าหนึ่งฤดูกาลนี้มันแบบ มันต้องให้เขาทำไปนะผมแล้วก็ อาจจะเป็นผู้จัดการทีมที่ เราควรจะจับตามองไปแล้วกันนะผมในการเติบโตของเขาอะนะครับผมเพราะว่า โอเคอย่างน้อยแบบ ตอนนี้เขายังมีความสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันให้นะครับผม นะแล้วก็รูปแบบการเล่นต่างๆเนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่ squad depth ของเราอ่ะเพราะว่าเริ่มมีนักเตะเจ็บไปทีละคน2คนใช่ไหมนะผมแต่ยังดีที่ว่าวันนี้ภาพการซ้อมนะที่เท่าที่ผมเห็นนะก็คือ อย่างน้อยเนี่ยโคพาเมอร์กลับมาซ้อมแล้วแต่ว่า จะดีพอในวันพรุ่งนี้ที่ออกสตาร์ทเลยไหมนี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมแล้วก็ สำหรับ เอซูโก้เนี่ยก็เจ็บไปแล้วก็พักประมาณ3เดือนนะครับผมก็ทำให้กลางเราเนี่ยตอนนี้มันเหลือแค่ลาเวียไกเซโดเอนโซแล้วก็อันเดซานโตส4คนเท่านั้นนะ ส่วนจะดันใครขึ้นมานี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ย นักเตะที่ น่าสงสารแล้วกันผมบอกนี้ซวยอ่ะนะก็คือมีไฮโลมูดิกใช่ไหมตามข่าวนะครับผมก็ ทุกคนน่าจะได้รู้แล้วแหละนะผมเพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีแต่เรื่องนะเชลซีไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะชอบมักจะ มีเรื่องอยู่เสมอก่อนจะเตะอะไรแบบเนี้ยนะครับผมไอ้ช่วง1สัปดาห์ก่อนที่ เบรกทีมชาติไปเนี่ยยังไม่มีอะไรนะแต่ว่า พอก่อนจะแข่งแบบเนี้ยมันจะมีข่าวนู้นข่าวนี้ออกมา อย่างล่าสุดใช่ไหมที่ ถูกตั้งข้อหานะครับตั้งข้อหาเฉยๆนะ สำหรับ FA คือในกรณีที่เชลซียื่นเองนะครับยื่นให้ตรวจสอบเรื่องนี้เอง ในเรื่อง คล้ายๆเหมือนหลีกเลี่ยงภาษี หรือแบบคือเหมือนจ่ายค่าเอเย่นนะครับ ประมาณว่าไม่ได้ลงบัญชีด้วยแบบถูกต้องประมาณนี้คือเขาเจอความผิดปกติว่าเอ้ย มันผิดปกติอะไรยังไงนะก็ลองให้ทาง FA เข้ามาตรวจสอบดู นะครับเชลซียื่นเองแล้วเกิดช่วงปี 2009 ถึง 2022 นะครับ ไล่มาเลยแล้วก็ ช่วงที่โฟกัสน่าจะเป็นช่วงปี 2011-12 เลยคือช่วงตลาดที่เราซื้ออาซามาครับ แล้วก็มีช่วงตลาดที่เราซื้อวิลเลียน ประมาณนี้คือหลายๆคนผมว่ารายละเอียดน่าจะ รับทราบพอสมควรแล้วนะผมดังนั้นผมก็จะไม่ย้ำอะไรเรื่องนี้นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องรอลุ้นอีกทีว่านักเตะเราจะมีเจ็บเพิ่มไหม นะครับผมมัน ถึงแม้เวลายังมีอยู่สักพักหนึ่งกว่าจะเดือนมกรานะแต่ว่า อย่างน้อยอ่ะ เราอยากจะให้นักเตะที่มันแบบโอเคไอ้นักเตะส่วนหนึ่งที่ อย่างบางคนอย่างฟากุนโดโบโนนาเต้ที่ไม่ได้ลงใน UCL อ่ะ ไม่ได้ถูกใส่ชื่อ ผมว่าอย่างน้อยเขาก็น่าจะเป็นอะไรที่ดี ในเรื่องเกมรุกนะส่วนเกมรับนี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเพราะว่า ดีซาซี่เนี่ยตามข่าวคือใส่ชื่อแล้วนะชื่อในพรีเมียร์ลีกครับทั้งราฮิมสเตอร์ลิง อักเซลดีซาซี่แล้วก็ ดาโทโฟฟาน่า นะครับผม ก็คือใส่ชื่อในพรีเมียร์ลีกเพราะพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันใส่ชื่อยังไงก็ได้นะครับผมคือแบบ ส่งรายชื่อเนี่ยมันคือนักเตะเราตอนนี้มัน นักเตะเฉลี่ยมันน้อยอายุน้อยนะครับผมดังนั้นเนี่ย สล็อตนักเตะที่อายุมากกว่า23ปีอะไรเนี่ย มันมีเยอะ แบบ U21 อะไรแบบเนี้ยคืออายุต่ำกว่า21ปีเราเยอะเหมือนกัน ส่วนนักเตะที่มันเลยมาเนี่ยมันก็นับคนได้ครับแล้วก็มีนักเตะประมาณแบบ senior อายุ26 27 up เนี่ยอย่างโทซินอย่างอะไรพวกเนี้ยนั่นแหละก็แบบ มันใส่ได้สล็อตยังว่างอยู่ประมาณนี้นะผมก็เลย อาจจะ ดีซาซี่อาจจะมีลุ้นที่สุดส่วนสเตอร์ลิงกับโฟฟาน่าผมว่าดาโตโฟฟาน่านะไม่ใช่เวสลีย์นะดาโตโฟฟาน่าที่เป็นกองหน้าครับ ผมว่าสองคนนี้จะกลับมาสู่ทีมนี้ยากที่สุด กลับสู่ทีมยากที่สุดดังนั้นเดดีซาซี่ อยู่ที่ squad กองหลังเราอะ พอไหม ปริมาณเนี่ยอาจจะ ดูเยอะนะโฟฟาน่าบาเดชิล โทซิน นะ โฟฟาน่าบาเดชิลโทซิน มีชาโลบาหรืออะไรพวกเนี้ย นะครับผมถ้าใส่ดีซาซี่มาอีกคนมันก็จะเป็น5ใช่ไหมเพราะว่าโควิลกว่าจะได้ลงได้นะครับผมมันสักพักแล้วก็อาเชมปงเหมือนแบบเวลาเล่นนะครับบางทีโยกเขาไปเล่น ตรงกลางเงี้ยมันแล้วแต่นะผมมาเลสกาเคยใช้นะให้ หุบให้อาเชมปงมายืนตรงกลางเงี้ยเวลาบิวหลังสามอ่ะนะครับผม มันก็แบบ เป็นทางเลือกแล้วกัน นะในแนวรับส่วนผู้รักษาประตูก็คงถ้าไม่เจออะไรเลวร้ายก็คงไม่เจ็บง่ายๆนะครับผมคือตอนเนี้ยสควอตที่เราน่าเป็นห่วงคือกองหลังแหละ ประมาณนี้นะที่ คือตอนเนี้ยนักเตะที่มันใช้ได้มันมีแค่2คนเลยครับ2คนถ้วนเลยนะที่แบบ พอไว้วางใจได้ระดับหนึ่งก็คือ โทซินกับชาโลบา ส่วนคนอื่นไม่รู้นะครับ ผมมองแบบนี้นะส่วนคนอื่นไม่รู้ นะ ว่าจะเป็นยังไง นะครับผมก็ รอดูกันไปแล้วกันครับผมว่าจะเป็นยังไงนะอ่ะ ก็เกมกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับคือเตะกัน ตีสอง นะวันเสาร์นะครับไม่ใช่เวลาที่ดีอะไรเท่าไหร่หรอกนะครับผมเพราะว่าเตะดึกนะครับผมก็ ตีสอง เดี๋ยวผมจะ บรรยากาศเหมือนเดิมนะจะพูดถึงบรรยากาศแล้วก็การเล่นอะไรต่างๆในเกมนะครับเหมือนเช่นเคยคือ UCL กับพรีเมียร์ลีกหรือบอลคาราบาวหรือ FA อะไรก็แล้วแต่ที่มันเตะหลังจากเที่ยงคืนนะครับคือแบบ ตีสอง ตีหนึ่งครึ่ง ตีหนึ่งสี่สิบห้า เวลาอะไรก็แล้วแต่ แบบยุโรปเดี๋ยวมันจะมีปรับเวลาให้แบบ เป็น7ชั่วโมง6ชั่วโมงแล้วแต่นะผมนั่นแหละเดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเกมให้ฟังนะผมว่ามันเป็นยังไงสำหรับคนที่อาจจะ แต่ว่าส่วนมากนะผมว่ามันไม่เหมือนคู่กลางสัปดาห์ ที่แบบบางคนอาจจะไม่ได้ดู แต่สุดสัปดาห์เนี่ย ผมว่าอาจจะเป็นสัดส่วนใหญ่นะที่อาจจะตื่นมาดูนะผม ตีสอง นะสำหรับเชลซีที่เตะคือวันเสาร์เลยครับพรุ่งนี้นะครับ ตีสอง โอเคไปฟังบทสัมภาษณ์นะครับสำหรับเอนโซ มาเรสกาพูดเอาไว้ก่อนเกมนะเขาบอกว่า โคพาเมอร์เนี่ย ยังเจ็บอยู่หรือเปล่านะผมแล้วก็หรือว่าเป็นการจัดการเรื่องรักษาความฟิตของเขา ในช่วงเวลาที่เหลือข้างหน้าเนี่ยในไม่กี่เดือนข้างหน้าที่แบบมันมีโปรแกรมสำคัญสำคัญรออยู่อะไรเงี้ยคือเรื่องนี้หรือเปล่าเป็นการจัดการหรือเปล่ามาเรสกาบอกว่า เขาลงซ้อมกับเราเมื่อวานเป็นครั้งแรกนะครับผม ไม่ได้ซ้อมแบบเต็ม session นะ วันนี้จะมี session ตอนบ่ายอีกรอบหนึ่งเราก็จะดูอีกทีว่าเขาโอเคไหมหรือไม่ก็อาจจะไม่มีแบบอาจจะไม่ได้ช่วยทีมนะครับผมก็แต่ว่าหลังบทสัมภาษณ์คือบทสัมภาษณ์เนี่ยมัน 4 โมงเย็นบ้านเราเลยนะให้สัมภาษณ์เร็วมากครับสำหรับเอนโซ มาเรสกา ก็คือ ภาพซ้อมมาช่วงดึกๆครับ มันมีภาพโคฮาเมอร์ซ้อมอยู่ ส่วนบรรดาบราซิลกับอย่างไกเซโดหรือพวกนักเตะบราซิลที่บินไปอเมริกาใต้อะไรเงี้ยที่เดินทางไกลๆเนี่ย ก็ซ้อมมาแหละแต่ว่าอยู่ที่เรื่องความฟิตเลยครับว่าจะดีพอไหมเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเราเยือน3เกมรวดเลยนะ เยือนทั้งเบรนท์ฟอร์ดเยือนเกมใหญ่อย่างบาเยิร์นแล้วก็เยือนแมนยูไนเต็ดอีก นะครับรออยู่อ่ะ หนักนะครับผม คือเราประมาทไม่ได้เลย นะครับผมอาจจะต้องมีเกมบางเกมที่ต้องแพ้เลยก็ต้องทำใจไว้ด้วยนะต้องรับให้ได้นะไม่ใช่แบบจะโวยวายอะไรก็แบบคือถ้าเราทำได้ดีแล้วแพ้มันไม่มีใครว่าแต่ถ้ามันเล่นแย่ก็ต้อง อาจจะมีวิจารณ์บ้างเล็กๆน้อยๆนะแต่ว่า ไม่ถึงกระทั่งว่าต้อง ไล่เขาหรืออะไรไม่ครับนะ สำหรับ3เกมจากเนี้ยนะครับผม แล้วก็เขาบอกว่าการจัดการของโคพาเมอร์เนี่ยและเหลือการเป็นหรือเป็นกรณีที่เขาได้รับบาดเจ็บแล้วตอนนี้เขาสมบูรณ์แล้วใช่ไหมมาเรสกาบอกว่า มันไม่ใช่เรื่องนะครับมันไม่ใช่นะเรื่องการจัดการอะไรอย่างนี้นะครับผม คือดูแลเรื่องสภาพร่างกายอะไรประมาณนี้เขาบอกว่า มันเป็นเรื่องการบาดเจ็บ เขากำลังฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บดังนั้นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องการจัดการของเขา มันแค่การฟื้นตัวจากการบาดเจ็บแน่นอนว่าในช่วงเวลาที่เขาพร้อมลงเล่นเนี่ยเราก็ต้องคิดถึงการจัดการเขานะครับผมพร้อมลงเล่นด้วยนะครับผมเพราะว่าเกมมีให้ลงเล่นจำนวนมากเลยนะตอนนี้มีหลายเกมที่ต้องลงสนามนะครับผม ดีแล้ว ส่วนของดีแลบล่ะเป็นยังไงบ้างทราบเพิ่มเติมอะไรความพร้อมอะไรของเขาบ้างไหมเรื่องอาการบาดเจ็บอะไรเงี้ยเขาจะกลับมาเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนเคยคุยไว้ก่อนหน้านี้ครับ สัปดาห์ที่เราเตะกับรู้สึกจะเวสต์แฮมใช่ไหมที่เราเล่นไปหรือฟูลแลมนะเดี๋ยวอ๋อเล่นกับฟูลแลมเล่นกับฟูลแลมครับผมสัปดาห์ก่อนนู้นเลยนะครับผม มาเรสกาเขาบอกว่า ในกรณีดีแลบเนี่ยไม่มีเพิ่มเติมนะเพราะคิดว่าเขาน่าจะต้องพัก 10-12 สัปดาห์ก็ประมาณ4 3 เดือนใช่ไหม4 3 12 4 สัปดาห์ใช่ไหมเดือนหนึ่งก็3 เดือนนะครับผมประมาณ3 เดือนประมาณนี้ แล้วก็ดังนั้นนะมันอีกนานที่จะพูดถึงตัว ดีแลบนะครับผม แล้วก็ลิสเจมเนี่ยลงเล่นให้กับอังกฤษไปเนี่ย2 เกมเลยนะทูเคิลส่งลง2 เกมเลย เขาพร้อมลงเล่นในวันพรุ่งนี้หรือเปล่านะมาเลสกาบอกว่าตอนนี้นักเตะคนไหนก็แล้วแต่ที่กลับมาจากทีมชาติเนี่ย ที่กลับไปใช้รับใช้ทีมชาติเอาต้องใช้คำนี้นะคือไปรับใช้ชาติ ถูกเรียกตัว มาเลสกาบอกว่ามันเป็นเรื่องของอิสระเลยว่าผู้จัดการทีมชาตินั้นๆน่ะ จะให้นักเตะลงเท่าไหร่ ลงกี่นาทีอะไรก็แล้วแต่มันไม่ใช่หน้าที่ของมาเลสกานะครับ เมื่อพอเขากลับมาอยู่ที่นี่เราก็จะจัดการ ให้มากเท่าที่สุดเท่าที่จะทำไปได้ นะครับเท่าที่ทำได้ ตั้งแต่ผมมาที่นี่ผมก็ทำแบบนั้นกับพวกเขา เหมือนแม้กระทั่งตัวลิสเจมส์นะครับ ลาเวียโฟฟาน่าที่มีปัญหาก่อนหน้านี้ก็เช่นกัน แต่ว่าตอนนี้พวกเขากำลังแสดงให้เห็นว่าพวกเขาฟิตพอที่จะลงเล่นได้2 เกมหรือ3 เกมใน1สัปดาห์ก็1สัปดาห์บางทีอาทิตย์ กลางสัปดาห์และเสาร์ประมาณนี้นะครับผม ก็คือ1สัปดาห์ใน3เกมอาจจะลงได้แล้วประมาณนี้ประมาณว่าแบบนักเตะพยายามแสดงให้โค้ชเห็นว่าเอ้ยผมลงได้นะบอสอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เขาบอกว่าเขาพร้อมไหมสุดสัปดาห์นี้มาเลสกาบอกใช่เขาโอเคดีเขาสบายดีนะครับผมตัวลีสเจมนะ แล้วก็เรื่องโควิลที่มีชื่อในแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย มีความคืบหน้าในเรื่องความฟิตของเขาบ้างไหมมาเลสกาบอกว่า มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปถึงรอบไหนใน UCL นะครับ อาการบาดเจ็บของเขาคือ ACL เอ็นไขว้หน้าหัวเข่า ดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แบบพักแค่1หรือ2เดือนแต่เป็น6หรือ7เดือนหรือ8เดือนเราไม่รู้เหมือนกันว่าจะพักขนาดไหนแต่เขาจะกลับมาแน่นอนแต่ตอนนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องกังวลนะครับ คุณคิดอยากจะเก็บแจ็คสันไว้ไหมในช่วงท้ายนะครับผมมาเลสกาบอกว่า คือตัวเขาเองอ่ะเขาบอกว่า แจ็คสันก็สำหรับผมมันค่อนข้างง่าย เพราะตอนนี้เขาเป็นนักเตะของบาเยิร์นมิวนิกนะครับแล้วก็เขาบอกว่า ผมส่งข้อความไปอวยพรเขาขอให้โชคดีนะ จนกว่าเขาจะกลับมาอีกครั้งคือกลับมาสู่ที่คือพูดเหมือนเป็นนายแบบเหมือนบาเยิร์นไม่เซ็นถาวรแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคือในกรณีนั้นนะครับ เขาเก่งมากนะเขาทำงานได้ดีดังนั้นเนี่ยผมขอให้เขาโชคดีและนั่นคือสิ่งเดียวที่ผมพูดได้นะครับผมตอนนี้คุณมีกานาโช อยู่ในทีมมา2สัปดาห์แล้วได้ร่วมฝึกซ้อมกับเขากับทีมของคุณเนี่ย คุณเริ่มสร้างความสัมพันธ์แบบไหนกับเขาบ้างครับผมมองว่าเขาเป็นยังไงบ้างในแง่ของศักยภาพที่คุณเห็นนะรวมถึงสภาพแวดล้อมบุคลิกของเขาคุณคิดว่าเข้ากับทีมได้ดีแค่ไหนมาเลสกาบอกว่า เขาทำงานได้ดีมากครับแน่นอนเขาต้องทำงานต่อไปเพราะเขามาที่นี่ยังไม่ฟิตอาจจะยังไม่ฟิตเต็มร้อยนะมาที่เชลซีนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาต้องทำงานหนักต่อไปเขาทำงานได้ดีนะเราจะรอดูกันต่อไปว่าแต่หวังว่าเร็วๆนี้เนี่ยเราจะได้ให้เขาลงเล่นบ้างนะครับผมก็มีโอกาสนะมีโอกาสผมว่านะ คิดว่าอะไรทำให้เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเป็นเกมการเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเป็นเกมที่เจอความท้าทายที่ยากนะมาเลสกาบอกว่า ผมคิดว่าเป็นเกมยากเสมอเมื่อปีที่แล้วทั้ง2เกมก็ยากเหมือนกันมันจะมีอยู่เกมนึงที่เราเฉือนที่เดอะบริดจ์ใช่ไหมแล้วก็บุกไปเยือนเขาเสมอ นะครับผมแต่พรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นลีกที่ดีที่สุดในโลก ก็น่าจะเป็นเพราะแบบนั้นการเจอกับสโมสรไหนก็ยากเสมอ เราแข่งมา3เกมพาเลสก็เล่นได้ยอดเยี่ยมนะฟูลแลมกับเวสต์แฮมก็ยากเสมอ ดังนั้นเนี่ยพรุ่งนี้ผมคิดว่าก็เป็นแบบเดียวกันนะครับ คิดว่าทีมของคุณพัฒนาตรงไหนได้อีกนะครับผม มาเลสกาบอกว่า นักเตะที่เรามีสามารถพัฒนาได้เสมอครับ การพัฒนานักเตะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือการพัฒนาทีมและจากนั้นก็สำหรับทีม นะครับผม เราน่าจะเริ่มเห็นแนวทางแก้ปัญหาในด้านโครงสร้างและการเคลื่อนที่ นะครับเรื่องแท็กติกอะไรประมาณนี้และผมคิดว่าเรายังสามารถเพิ่มทางออกต่างๆลงไปได้อีก นะผมเพิ่ม dynamic อะไรประมาณนี้คือพลังอะไรต่างๆคือมันว่า dynamic มันก็แบบแปลได้หลายอย่างนะผมการเคลื่อนที่ก็ได้พลังนู่นนี่นั่นก็ได้พลังอะไรต่างๆแต่ว่าผมว่าน่าจะเป็นบริบทเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ซะมากกว่านะ dynamic นะผม แล้วก็เขาบอกว่าเรื่องคูคูเรย่าเนี่ยที่เขาฟอร์มดีแบบเนี้ยมันเป็นเพราะตัวเขาเองหรือเปล่า นะครับผมมาเลสกาบอกว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นเรื่องของนักเตะอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องสงสัยเลยแต่ผมคิดว่าเราพูดกันหลายครั้งแล้วว่าตัวเขาเองอะคูคูเรย่าเอนโซไกเซโดหรือแม้แต่โควิลเนี่ยตอนที่ผมย้ายมาเนี่ยสถานการณ์รอบตัวนักเตะเหล่านี้เนี่ย มันต่างออกไป บ้างนะครับผมและสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เป็นวิธีที่พวกเขาอยากจะพัฒนาวิธีที่เขาต้องการเรียนรู้ เราแค่แนะนำมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆให้กับพวกเขาแล้วเขาก็เป็นคนลงไปเล่นในเกมนะครับผมไม่ใช่ว่า มาเลสกาบอกไปแล้วเฮ้ยต้องทำอะไรอย่างงู้นนี้ในสนามตลอดเนี่ยเพราะว่าพออยู่ในสนามนักเตะมันก็ต้องพัฒนาตัวเองหรือว่าต้องรับมือสถานการณ์เองนะครับผมโค้ชมันบอกข้างหูไม่ได้นะครับผม แล้วก็เขาบอกว่า เล่าเรื่องเอนโซ หน่อยนะเรื่องพัฒนาการของเขานะครับมาเลสกาบอกว่า ก่อนอื่นเลยเนี่ยพอคุณย้ายมาจากต่างแดนเนี่ยมันก็ยากครับเพราะคิดว่ามันต่างจาก ทีมอื่นๆ ในลีกอย่างสิ้นเชิงนะครับผม อีกอย่างผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมนะเขามีปัญหาในช่วงต้นซีซั่นที่แล้วนะครับผม ในเรื่องความเข้าใจเกมประมาณนี้ ว่าเราต้องการอะไรจากเขาบ้างแต่ในวินาทีที่เขา เข้าใจสถานการณ์ปุ๊บเนี่ย ผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีขึ้นมาก พอผมมองว่าเขาเหมาะกับการเล่นตำแหน่งกองกลางตัวรุกมากกว่านะ ตัวเลขยังแสดงให้เห็นในแง่ของการทำประตูและแอสซิสต์ หวังว่าเขาจะเล่นได้แบบนี้ต่อไปในลักษณะเดียวกันนะครับผม เขาบอกว่าตั้งแต่เดือนกุมภามาเนี่ยคุณมีสถิติที่ดีนะ สถิติเกมรับที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกด้วยเนี่ยคุณใส่ใจในเรื่องเกมรับให้แน่นขึ้นบ้างไหมมาเรสกาบอกว่าผมพูดแบบนักการนักเตะเสมอตั้งแต่วันแรกครับเราบุกได้ดีเราสร้างโอกาสได้เราทำอันตรายได้ ถ้าเราสร้างเกมรุกได้ดีจากกองหลังด้วยนะเริ่มจากกองหลัง เราทำได้ดีถ้าเรา pressing ด้วยนักเตะแนวรุก press แดนบนประมาณนี้ครับ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะตั้งรับอย่างไรหรือบุกยังไง สำหรับผมมันขึ้นอยู่กับทั้งทีมคุณสามารถสร้างโอกาสได้อย่างถูกวิธี จากการบิวอัพหรือการสร้างเกมอย่างโควิลโทซินชาโลบาโฟฟาน่าและคนที่สร้างสไตล์การเล่นของเราเนี่ยก็คือพวกเขานี่แหละนะครับผม เราสามารถเล่นเกมรับได้ดีขึ้นถ้าก่อนหน้านี้ ถ้าแบบเกิดในกรณีก่อนหน้าเนี่ยครับคือเรามีแจ็คสัน หรือดีแลบ แล้วเรามีเจาเปชัวเปโดพาเมอร์เนโต พวกเขาใช้ pressing อย่างถูกวิธีมันขึ้นอยู่กับทั้งทีมนะครับผมที่จะเล่นแบบไหนอะไรยังไงครับคือ เรามีความสุขกับวิธีการเล่นเกมรับของเราเรามีความสุขกับวิธี เกมรุกด้วยนะผมเพราะอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้มันเป็นเรื่องของการพยายามพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ นะครับ หรือเหมือนกับว่าแผนเขาจริงๆเนี่ยของเอนโซมาเรสกามันก็ประมาณว่าแบบบิวอัพจากแดนหลังอะไรประมาณนี้ครับ เริ่มต้นจากตรงนี้ นะครับผมทีนี้ ข้างหน้าเนี่ยเป็นบางเกมนะที่แบบ อาจจะ press เยอะ press เป็น shape แบบคล้ายๆแบบ press แดนบนแบบ 3-4 คนเลยแล้วแต่บางครั้งก็ press ตัวเดียวแล้วก็คล้ายๆแบบคุมพื้นที่ ในแดนคู่แข่งสมมุตินะเป็นบางทีแต่ถ้า press เต็มที่เลยน่ะ ผมอยากให้ press แบบเกมกับเปเชในบอลชิงอ่ะรอบชิงสโมสรโลกนั่นแหละให้ press อย่างนั้นอ่ะ น่าสนใจนะครับผม เขาบอกว่าคุณคงดีใจใช่ไหมที่นักเตะตลาดนักเตะจบลงไปแล้วเนี่ย คุณได้สิ่งที่ต้องการจาก ตลาดรอบนี้หรือยังคุณพอใจไหมกับสิ่งที่ได้มามาเรสกาบอกว่า ผมคิดว่าเรามีทีมงานที่ดีนะ ในงานแถลงข่าวกับเชลซีเมื่อปีที่แล้วผมก็บอกว่าผมชอบทีมผมรักทีมนี้มาก และนี่คือเหตุผลที่ผมตัดสินใจย้ายมาอยู่กับสโมสรแห่งนี้เพราะทีมเราดีมากอยู่แล้ว ตั้งแต่นั้นมาเนี่ย เราก็พยายามเปลี่ยนแปลงนักเตะบางคนและโดยรวมแล้วผมคิดว่าเรามีขุมกำลังที่ดีนะ ผม ตัวเลือกแดนหน้าของคุณล่ะที่อย่างที่บอกครับเลียมดีแลบเจ็บไปเนี่ย มันทำให้ตัวเลือกของคุณน้อยลงหรือเปล่ามาเลสกาบอกว่า ตอนเนี้ยมีนักเตะ เจ็บอยู่อย่างดีแลบนะแน่นอนครับนักเตะหมายเลข9มาร์กิลก็อยู่ ชัวเปโดก็เล่นได้ เล่นในตำแหน่งนั้นได้เช่นกันในเกียวฟูลแลนเราใช้ไทลิกจอร์จเล่นเบอร์9นะดังนั้นเนี่ยเราคงต้องคิดถึงเขาด้วยนะ สำหรับตัวไทลิกจอร์จเราก็ต้องคิดแบบเหมือนกับว่ามาเลสกาบอกว่าเนี่ยผู้เป็นในเนี่ย สุดท้ายจอร์จมันไม่ได้ย้ายใช่ไหมนะผมมันไม่ทันนะในช่วงท้ายตลาด ก็มีโอกาสอาจจะเล่นกองหน้าเป็น false nine อะไรแบบนี้นะผมก็ไม่รู้นะมาเลสกาจับไปอย่างนั้นนะครับผม แล้วก็เขาบอกว่า เรื่องเกี่ยวกับสโมสรที่โดนตั้งข้อหาครับนั่นแหละ74กระทงอย่างที่ทุกคนได้รับทราบไปนะครับ คุณได้คุยกับ พวกผู้บริหารบ้างไหมเบื้องบนนะครับผมอธิบายสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นหรือสิ่งที่เกี่ยวกับ การลงโทษบ้างไหมนะครับผมลงโทษทีมอย่างเงี้ยครับที่แบบจะโดนนู่นโดนนี่อะไรแบบนี้มาเลสกาบอกว่า ก็ทราบจากทางสโมสรว่าเขาพอใจกับสถานการณ์และกระบวนการนี้นะส่วนตัวผมไม่มีอะไรจะพูดเพิ่มเติมอย่างแรกเลยเพราะผมพูดตามตรงไม่มีข้อมูลอะไรเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าผมพูดอะไรออกไปเนี่ยผมอาจจะผิดหรือถูกก็ได้แต่ผมไม่มีข้อมูลเลยผมโฟกัสกับสิ่งที่ผมพูดเสมอ คือเรื่องในสนามเป็นสิ่งที่ผมควบคุมได้ส่วนที่เหลือเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในการควบคุมของผม นะครับ แล้วก็เขาพูดถึงประเด็นสำคัญในเรื่องความฟิตนักเตะเขาบอกว่าเนี่ยเช้าวันพุธเนี่ยเดี๋ยวมีนักเตะกลับมานะไม่ว่าจะเป็น จากบราซิลอย่างไกเซโดนะครับที่นักเตะบราซิลเนี่ยกลับมาจากโบลิเวียส่วนไกเซโดก็มาจากอเมริกาใต้ด้วยนะมั่นใจได้ไหมว่าจะใช้งานพวกเขาได้ในเร็วๆนี้มาเลสกาบอกว่า นักเตะบราซิลอ่ะเพิ่งมาถึงเมื่อวานพวกเขาไม่ได้ซ้อมเพราะเขาแค่พักฟื้นร่างกายส่วนไกเซโดมาถึงเมื่อคืนนะครับผมวันพุธนะเมื่อคืนนั่นแหละประมาณนี้นะครับหรือว่าเมื่อคืนวันพฤหัสผมไม่ทราบนะอันนี้ไม่ทราบ เขาบอกว่า ผมจะเจอเขาวันนี้นะก็แสดงว่าอาจจะถึงเมื่อคืนวันพฤหัสหรือเปล่านี่เรื่องหนึ่งนะครับ ก็จะเจอเขาวันนี้ดังนั้นเนี่ยสำหรับทุกคนเนี่ยมันเป็นเครื่องหมายคำถามสำหรับวันพรุ่งนี้ก็แบบฟิตไหมพร้อมไหมอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าเมื่อพวกเขาลงเล่นที่โบลิเวียเงี้ยสมมตินักเตะบราซิลอะที่ลงเล่นอย่างที่โบลิเวียมันก็ยากนะที่จะกลับมาได้ในเร็วๆนี้ใช้งานได้เร็วๆนี้ครับ ก็อาจจะไม่แน่อาจจะเป็นบางคนก็ได้ นะเพราะว่าผมว่าชูอาเปโดมันน่าจะต้องลงสนามอยู่แล้วต้องเข็น นะผมมันไม่มีใครเล่นแล้วนะครับจะเป็นมาร์กิลอะไรก็แล้วแต่มันไม่ได้นะครับ แล้วก็เขาบอกว่านักเตะจะเสียสมาธิกับ เรื่องที่สโมสรถูกตั้งข้อกล่าวหาไหมมาเรสกาบอกว่า ส่วนตัวผมไม่คิดอย่างนั้นนะผมพูดตรงว่าผมไม่คิดว่านักเตะจะกังวลกับสถานการณ์นี้มากนักนะครับ คิดเห็นอย่างไรกับการเซ็นสัญญากับฟากุนโดโบนานอเต้นะครับผมมาเรสกาบอกว่าเขาเป็นนัก เตะที่ดีนะผมรู้จักเขาเพราะเขาเคยอยู่ที่เลสเตอร์แล้วผมก็อยู่ที่นั่นด้วยผมเลยรู้จักอยู่บ้างนะครับผม เขาเป็นนักเตะที่ดีนะครับผมที่สามารถช่วยเราได้เรามีการแข่งขันมากมาย มีเกมที่ต้องลงเล่นอีกเยอะซึ่งเขาน่าจะลงเล่นให้เราแน่นอนนะครับผม แล้วก็คุณได้คุยกับแจ็คสันเป็นการส่วนตัวไหม48 ชั่วโมงแห่งความไม่แน่นอน ในช่วงท้ายนะท้ายตลาด เพื่อบอกให้เขารู้ว่าคุณต้องการให้เขากลับมานะครับผมมาเรสกาบอกว่า ผมไม่ได้คุยกับเขาเลยนะไม่เลยครับอย่างที่บอกครับผมส่งข้อความไปอวยพรให้เขาโชคดีเท่านั้นเองนะครับผม คุณมั่นใจไหมว่าเขา ได้รับ การปฏิบัติอย่างยุติธรรมจากสโมสรในช่วงเวลานั้นทั้งที่ เขาถูกบอกว่าสามารถย้ายทีมได้มาเรสกาบอกมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมที่สุดท้ายล่มไปแป๊บหนึ่งแล้วมาอีกวันนึงมาสุดท้ายเลย กลับมาอีกรอบหนึ่ง มันจะมีช่วงเวลาหนึ่ง ที่แบบนักข่าวรายงานตรงกันหมดว่าล่มไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับ มาเรสกาเขาพูดถึงว่าสุดท้ายแล้วมันก็ หากจะ สโมสรจะตัดสินไปทางอย่างอื่นเนี่ยไปทางอื่นเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับสโมสรเพราะว่าสโมสรมีอำนาจทำแบบนั้นได้นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับสิ่งที่เอนโซมาเรสกาพูดเอาไว้ก่อนเกมนะครับไปดูรายชื่อครับ 4-2-3-1 ครับผู้สาตัวเอนโรเบิร์ตซานเชสแนวรับลิสเจมส์ชาโลบาโทซินคูคูเรยาครับแนวรับ กองกลางก็ไกเซโดขออภัยนะไกเซโดเอนโซแนวรุกครับเอสเตวาลพาลเมอร์เนโต ชูอัลเปโด นะครับ คือโคพาลเมอร์อาจจะเป็นเครื่องหมายคำถามก่อนไว้ว่าจะ พอลงเล่นเป็นตัวจริงเลยไหมนะครับผมอาจจะเป็น เนโตเอสเตวาลหรือให้ชัวเปโดลงมาเล่นหรือจะดันทาริกจอนหรือจะดันเนโตไปนี่อีกเรื่องหนึ่ง อยู่ที่การตัดสินใจของเอนโซมาเลสกา จะใส่ฟากุนโดไหม เข้ามาแทนอย่างเงี้ยนะผมมันอีกเรื่องหนึ่งนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเอนโซผมว่าลงแน่ๆเพราะว่าเขาโดนแบนจากทีมชาติแล้วไม่ได้ลงเลยดังนั้นพักเต็มๆเอนโซออกสตาร์ทแน่นะครับผม ส่วนที่เหลือ ชาโลบาทาโอซินนี่ยังพอได้แต่ลิสเจมเหรอเหลือจะใส่กุสโตเหมือนเดิมอันนี้ไม่รู้นะเพราะว่า เกมที่แล้วผมยังเดาว่าเฮ้ยลิสเจมอาจจะลงตัวจริงแต่กลายเป็นว่ามาโลกุสโตลงแทนแล้วเล่นได้ดีด้วยนะในครึ่งหลังเกมกับฟูลแลมอ่ะ ทำได้ดีเฉยเลย นะผมสำหรับมาโลกุสโตก็นี่อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่ากุสโตไม่แน่ใจว่าเขาติดทีมชาติด้วยว่าน่าจะติดมั้งนะผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะถ้าผิดขออภัยแล้วกันนะผม นี่แหละ มันอาจจะเป็นกุสโตก็ได้นี่ไม่รู้นะเพราะว่าเกมนี้บุกเยือนนะผมส่วนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย เขาเสียตัวหลักอย่าง วิซ่าใช่ไหมแล้วก็เอมโบโม ผมว่าแนวรุกอาจจะ drop ลงไป นะครับมีเฮนโดเข้ามานี่อีกเรื่องนึงนะ ดัมสการเนี่ยผมว่าเป็นตัวอันตรายนะ ที่ผมเล็งๆไว้นะ ดัมสการ นะครับผมส่วนคนที่เหลือมันก็ตามเนื้อผ้าครับ ว่าแบบ เบรนท์ฟอร์ดก็คือเราประมาทไม่ได้ถ้าไปเล่นบ้านเขาเพราะว่าปีที่แล้วเราก็แค่เสมอเขาแต่ตอนนั้นเขา ทำได้ดีแล้วเป็นโทมัสแฟรงค์อันนี้เป็นโค้ชใหม่นะครับผมมันก็ไม่แน่เขาเหมือนไม่ได้เล่นหลัง3แล้วอ่ะ ถ้าเป็นโทมัสแฟรงค์ผมว่าหลัง3นะแต่อันนี้เขาเล่น 4-2-3-1 นะครับผมก็นี่เป็นอีกเรื่องนึงแล้วก็เป็นโจทย์ใหญ่เหมือนกันที่ไม่รู้ว่าเชลซีจะยังไงนะเพราะว่าเกมใหญ่รออยู่2เกมแล้วเป็นเกมเยือนทั้งคู่เลย เจอทั้งบาเยิร์นเจอทั้งแมนยูไนเต็ด นะครับผมนะก็ ไม่รู้ว่าออกสตาร์ท UCL อาจจะไม่สวยหรูก็ได้อาจจะแพ้ก็ได้อันนี้ต้องอีกเรื่องนะผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะ ถ้าจะแพ้บาเยิร์นอะไรผมไม่ได้เพราะว่า คือไปเล่น UCL อาจจะไม่ได้ดูถูกทีมตัวเองหรอกแต่ว่า คุณภาพอะครับ ต้องเข้าใจตรงนั้นนอกจากว่าเราโชว์ฟอร์มแบบ วันนั้นแบบโหองลงอะ แบบ โชว์ฟอร์ม9เต็ม10อะไรเงี้ยทุกคนเนี้ยอะไรเงี้ย มันยังพอมีลุ้นว่าเอ้ยชนะได้อะไรเงี้ยใน UCL นะแต่ว่าเกมนี้ คือเราอาจจะเห็นสำรองพอสมควรอ่ะผมว่านะอาจจะ rotation บ้าง อาจจะไม่ใช่ว่าตัวจริง11คนเหมือนที่ออกสตาร์ทฤดูกาลอะไรแบบนี้อาจจะไม่ขนาดนั้น นะครับผมดังนั้นเนี่ยก็ เผื่อไว้นิดนึงแล้วกันไม่รู้ว่าจะออกมาเสมอหรือเปล่าแต่ว่าผมว่า ถ้ามันเป็นโทมัสแฟรงค์ผมอาจจะไอ้นี่นะแบบเฮ้ยอาจจะแพ้ก็ได้หรือเสมอแต่ทีนี้มันเป็นนักเตะใหม่ เป็นโค้ชใหม่แล้วก็มีนักเตะใหม่เข้ามาด้วยอะไรอย่างนี้แล้วก็ไม่ใช่วิซ่ากับเอมโบโมแล้วอ่ะ ผมว่าโอเคแหละแนวรุกอาจจะ drop ลงไปแต่ว่าอันตรายมันก็ยังมีอยู่ อย่างดามสการ์เนี่ยผมว่าเนี่ยนักเตะคนนี้น่าจะไอ้นี่ที่สุดแล้วนะผมต้องระวังที่สุดอะนะผมนะแล้วก็คนอื่นๆอะไรอย่างนี้ก็คือเราประมาทไม่ได้นะผมยังไงก็หวังว่าไม่แพ้แล้วกันชนะก็ดีครับ เกาะลิเวอร์พูลไป นะครับผมเพราะว่า เป็น2ทีมที่ยังไม่แพ้ใคร นะครับผมแล้วในช่วงต้นฤดูกาลด้วยอย่างดีครับออกสตาร์ทประมาณนี้ก็ ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะผมก็ประมาณนี้สำหรับในช่วง Before the Match ยังไงก่อนจากไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจกับผมหากคุณมีหัวใจเป็นสีน้ำเงินเราคือทีมเดียวกันสำหรับวันนี้ในช่วง Before the Match เกมพรีเมียร์ลีกนะครับที่เชลซีจะบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดเตะกันในคืนวันเสาร์เวลา2 ทุ่มตี 2นะขอไปเตะกันในคืนวันเสาร์เวลาตี 2นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ